ก็เคยนะคะ
อ๋อเคยไปวัดไหมอะคะเคยค่ะ
เคยไปวัดไหมก็เคยครับ
ค่ะ เคยไปวัดไหมหรอก็เคยค่ะ
เคยไปวัดไหมเหรอคะก็เคยค่ะ
เคยค่ะ เพราะว่าที่บ้านคุณยายจะไปวัดบ่อยมาก
ไปทำอะไรเหรอ ก็ไปตักบาตรปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทำบุญตามวันสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ
ไปทำอะไรที่วัด ก็ส่วนมากก็จะไปทำบุญนะครับ ไปสงบจิตสงบใจให้มันรู้สึกว่าผ่อนคลายสมองนะครับ
สำหรับการไปวัดไปทำอะไรสำหรับตัวดิฉันเองก็มีไหว้พระค่ะ แล้วก็ในวันสำคัญอย่างวันวิสาขะวันมาฆะเนี้ยค่ะ ก็ถวายสังฆทานแล้วก็เวียนเทียนค่ะ
ไปวัดไปทำอะไรส่วนใหญ่จะไปบวชชีพราหมณ์ค่ะ
อ๋อเคยไปวัดไหมคะก็เคยนะคะแต่ว่าก็หนูก็ไปไม่ค่อยบ่อยอะค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดจะชวนน้องเข้าวัดนะคะ ก็จะแบบว่าดึงดูดความสนใจเขาด้วยเรื่องนั่งสมาธิหรือว่าฟังพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าจะได้แบบสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ฟุ้งซ่านเรื่องอื่น จะได้ใช้ชีวิตประจำวันแบบให้คุ้มค่าค่ะ
ชวนน้องยังไงใช่ไหมครับ ก็อยากให้น้องๆทุกคนก็ใส่ใจกับการทำบุญ เพราะว่าการทำบุญเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งสมองแล้วก็เหมือนเป็นการที่สะสมบุญไปในตัวด้วย ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับ
สำหรับตัวดิฉันเองก็อยากจะพูดเชิญชวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องในระดับอายุ 15 ปีหรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ก็การเข้าวัดถือเป็นการสงบจิตสงบใจนะคะ ก็เป็นการสั่งสมบุญบารมีให้กับตัวเอง ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนหันหน้าเข้าวัดดีกว่า ไปทำสิ่งที่ไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการชวนน้องๆเข้าวัดนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะน้องๆนะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยนะคะ ให้เข้าวัดทำบุญนะคะ เพราะว่าการทำบุญนะคะไม่ใช่ว่าจะเชยเหมือนตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะคะ สมัยนี้นะคะ การทำบุญเข้าวัดเนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยจิตใจสงบร่มเย็นได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะน้องๆนะคะ ที่เป็นเยาวชนนะคะ คนไทยนะคะ เข้ามาทำบุญนะคะ เพราะว่าการทำบุญเนี่ยก็ช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยสงบร่มเย็นนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติค่ะ
ก็คงต้องบอกน้องๆว่าทุกวันนี้สื่อในการสอนเรื่องเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยค่อนข้างที่ทันสมัยขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องการไปวัดไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าจะซีเรียสก็ยังไงก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ ไปทำบุญไปฟังพระเทศน์แล้วก็เสริมบุญให้ตัวเองด้วยกันค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ให้ไปเข้าวัดทำบุญบ้างนะคะ ก็ไปนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยนะคะ แบบอย่างช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยอะค่ะเวลาทำบุญก็ไปนั่งสมาธิด้วย ก็จะได้บุญมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลย คนทุกวันนี้จะห่างวัดห่างวา เคยมีคำพูดหลวงพ่อพยอมท่านถามมาอาตมาขออนุญาตนำมาถามวัยรุ่นญาติโยมทุกคนทุกท่าน ระหว่างเข้าวัดเองกับเขาจูงเข้าไหนดี ลองถามตัวเองดู ระหว่างประนมมือฟังพระสวดเองกับให้สัปเหร่อ จับประนมมือเอาไหนดี เนี่ยบางคนคิดว่าการเข้าวัดเป็นเรื่องของคนแก่ หลายคนคิดอย่างนั้น หลายคนทั้งวัยรุ่นลูกๆหลานๆเรานี่แหละ การเข้าวัดเป็นเรื่องของคนแก่ได้ถามเขาด้วยไหนเข้าวัดเมื่อไหร่ดีลูก แก่ก่อนค่ะ อายุมากก่อนค่ะ หลายคนตอบอย่างนั้น แก่ก่อนครับ หนูรู้ไหมว่าบางครั้งที่หนูพูดอย่างนั้น หลายคนไม่มีโอกาสได้แก่ จริงๆการเข้าวัดไม่ใช่เรื่องของคนแก่ การเข้าวัดไม่ใช่เรื่องของคนสิ้นหนทาง จริงๆเราไปวัดเรามีอะไรเยอะแยะมากมายที่เป็นเรื่องดีงามลูกหลานทั้งหลาย อยากได้ดีแต่ไม่ทำดี อยากได้บุญแต่ไม่เข้าวัดเข้าวา จริงๆมีหลายเรื่องที่เราควรจะเข้าไป บางทีเราเข้าวัดปั๊บเห็นพระได้อะไรข้อแง่คิดเยอะนะธรรมะจากการเห็นพระ พระนี่เป็นผู้สงบ อยู่แบบพอเพียง หากเราทำตามพระได้อย่างน้อยบางส่วนสำหรับเราเนี่ย มันก็ได้ธรรมะได้มีความสุขมากขึ้นนะ บางทีเข้าวัดปุ๊บเห็นศาลาโบสถ์วิหารสวยงามทำให้จิตใจเราก็รู้สึกดีขึ้น แม้กระทั่งเข้าวัดบางคนคิดว่าเป็นวัดเนี่ยมีผีอยู่ เอาเห็นผีก็มีประโยชน์นะโยมนะลูกหลานทั้งหลาย เห็นผีเป็นการสอนตัวเองว่า แต่ก่อนมันเป็นเหมือนเรา อนาคตเราเป็นเหมือนเขา เตือนตัวเองไม่ให้เป็นคนประมาท บางทีเข้าวัดนอกจากเห็นพระเห็นผีเห็นศาลาเห็นตู้บริจาคก็สอนเรารู้จักให้ บริจาคบ้างสำหรับความตนีมีสิ่งเดียวที่จะทำให้หนูอยู่กับร่องกับรอย อยู่กับที่กับทาง เป็นวัยรุ่นที่ดี เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นลูกที่ดีของครูบาอาจารย์ได้ เป็นผู้ที่ดีของเพื่อน เป็นเยาวชนที่ดีของศาสนา เยาวชนที่ดีของประเทศชาติได้ ก็คือการมีธรรมะในใจ งั้นเวลาว่างเข้าวัดเข้าวานี่ไม่ใช่เรื่องยาก อย่ามัวแต่อยาก เขาบอกว่าเมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตน เพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร พุทธองค์ทรงช่วยใครมิได้หรอก แต่ทรงบอกแนวทางวางไว้ให้ ขอให้เราท่านหมั่นปฏิบัติขัดเกลาไป แล้วจะได้พ้นทุกข์สุขสมใจเจริญพร